สวัสดีค่ะลูกค้าขา ก็มาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนมกราคมค่ะ ปี 68 นะคะ ลูกค้าขาวันนี้นะคะเราจะมาพบกันตอนบ่าย 4 โมงเย็นนะคะ กับงานพลอยแท้สวยๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆพลอยแท้สวยๆเกรดดีนะคะ เกรดดีถึงดีมากลูกค้ามีหลายเกรดเลย ราคาก็จะอยู่ที่เม็ดเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่เม็ดเลย อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ยังไม่ได้ขัดเงานะ ช่างเพิ่งฝังเสร็จนะคะ ช่างเพิ่งฝังเสร็จ มีงานพลอยแท้มีอัมพันธ์ค่ะ อันนี้อัมพันธ์ค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็มีไหมทองนะคะ มีพลอยแท้สวยๆเม็ดบึ้มๆค่ะ ใครที่สนใจก็แคปรูปนะคะ แอดไลน์โทรมาถามได้นะคะ 0988293961 0988293961 นะคะ สวยทุกแบบค่ะวันนี้นะคะ ขอนำเสนอนะคะพลอยแท้เกรดสวยนะพลอยแท้เกรดสวยถึงสวยมากนี่ค่ะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีค่ะ สะดวกแบบไหนนะคะ สะดวกไซส์ไหนนะ สะดวกไซส์ไหนก็นี่ค่ะ ก็จัดได้เลยนะคะ ราคามีหลายราคานะคะ มีหลายราคา ราคาอยู่ที่ความสวยของเม็ดนะคะ ใครอยากได้สวยมากก็ต้องสู้ราคากันหน่อยนะ แต่ก็ถูกกว่าร้านอื่นอยู่ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลอยแท้นะคะ ทับทิมแท้นะคะ ลูกค้าไม่ใช่งานพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีอัมพันธ์ด้วยนะคะอัมพันธ์แท้ค่ะอัมพันธ์แท้สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาสวยมากอัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีทับทิม ทับทิมนะคะ ทับทิม ไหมทองค่ะ ไหมทองมีนะจ๊ะ ไหมทองมีนะ มีโมลาเม็ดใหญ่ก็มีนะจ๊ะ โมลาเม็ดใหญ่ก็มีนะ ลูกค้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้4 โมงเย็นนะคะ เรามาพบกับงานพลอยแท้เกรดสวยค่ะ นะคะพลอยแท้เกรดสวยนะคะ สวยถึงสวยมาก สีเขียวมี อันนี้สีเขียวมีเหลือบสตาร์มีสตาร์นะคะ มีนางขวัญด้วย ตัวนี้เป็นนางขวัญนะคะ นางขวัญรู้สึกว่าจะมี2หรือ3วงนี้แหละลูกค้านี่ค่ะ มีแก้วนางขวัญด้วย มีแก้วนางขวัญนะคะ นี่ค่ะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ วันนี้เราพบกันนะ4 โมงเย็นนะคะ 0988293961 0988293961 โทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้นะคะ ลูกค้า ชื่อร้านยุพินแหวนสตางค์นะคะ ลูกค้าขาไม่มีอีกร้านไม่มีร้านที่สองนะคะมีร้านเดียวค่ะมีร้านเดียวนะคะยุพินแหวนสตางค์เท่านั้นเสียงแจ๋วแจ๋วชัดเจนแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะชื่อร้านยุพินแหวนสตางค์นะคะแล้วแม่ค้าก็ไม่ได้ทาเล็บด้วยต้องดูดีๆนะคะบางคนแคปรูปมาสอบถามแบบแม่ค้านิ้วแดงแจ๋เลยอันนี้ไม่ใช่ร้านยุพินนะไม่ใช่ร้านยุพินนะคะยุพินแหวนสตางค์เสียงต้องคมชัดแบบนี้นะคะเสียงแบบว่า ระบบ surround เลยนะคะระบบ surround เลยเสียงแบบคมชัดมากต้องยุพินแหวนสตางค์งานก็สวยพลอยก็ใสนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดต้องร้านนี้นะคะยุพินแหวนสตางค์เท่านั้นลูกค้าบางคนแบบทักมาแล้วเสียอารมณ์นะคะคุยกันไม่เข้าใจเนาะ นะคุยกันไม่เข้าใจนะคะลูกค้าขาต้องดูดีๆหน่อยหนึ่งนะคะต้องดูดีๆหน่อยหนึ่งอะเรามาโชว์งานของเราดีกว่าสวยสวยแบบนี้นะคะมีร้านเดียวเท่านั้นสวยจริงสวยจังนะคะ นี่ค่ะลูกค้าสวยทุกวงสวยทุกแบบนะคะชอบแบบไหนนี่ค่ะ นะ ชอบแบบไหนนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้จะเอาสวยแบบไหนอีกนะคะอันนี้สวยแบบพิกัดเกินร้อยนะคะ กำไรแก้วขนเหล็กประกายลุงนะคะบางคนบอกไม่เห็นลุงเลยแม่ต้องส่องที่ไฟนะลุงก็จะอยู่มีอยู่มุมใดมุมหนึ่งแหละแม่นะคะ นะบางทีก็แบบเหนื่อยนะคะแม่ค้าก็เหนื่อย อ่ะ นี่นะคะตัวนี้นะเป็นงาน rare item สวยๆแบบนี้ค่ะเป็นงานตามหาเลยสวยๆลายแบบนี้นะคะจะหาได้ที่ไหนนี่เห็นไหมสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปวก5สีนะคะเป็นปวกเบญจรัตน์เรามี2อันนะปวกเบญจรัตน์มี2อันนะคะใครที่ได้แหวนเบญจรัตน์ไปรอบที่แล้วนะคะ เอากำไรตัวนี้ไปใส่ด้วยลูกค้าดู rare item ค่ะปวกเบญจรัตน์แบบ5สีนะสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาส่องกันนะคะ นะเป็นงาน rare item เป็นงานแบบว่าตามหาเลยนะคะตัวนี้เป็นโมราค่ะโมราเรามี2อันนะกำไรรอบนี้มีไม่เยอะค่ะมีแค่10อันเท่านั้นจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นไหม3กษัตริย์นะคะไหมเงินไหมทองและไหมดำนะคะ3กษัตริย์ส่วนตัวนี้เป็นแก้วขนเหล็กเกรดสวยค่ะแน่นๆใครอยากได้แน่นๆนะคะก็โทรมาได้เลยงานสวยๆแบบนี้ค่ะนี่เป็นไหมทองนะคะแก้วน้ำหายแล้วมีเส้นไหมทองแบบจริงๆเส้นเขาฟุ้งมากนะคะลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าจะเอามาส่องให้ดูนะตัวนี้ไม่ได้ซูมไม่ได้โฟกัสเห็นเป็นเส้นแบบขาวๆเหลืองๆแบบฟุ้งๆแบบนี้เห็นไหมคะจริงๆเส้นเขาเยอะมากนะคะใครที่อยากได้ไหมทอง นะคะสวยๆสวยๆแบบนี้นะคะโทรมาได้เลยนะโทรมาจองได้จองแล้วงดเปลี่ยนงดยกเลิกนะคะถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่ต้องจองนะเอาไว้ไปลุ้นเอานะไปลุ้นเอาในไลฟ์ได้เลย4 โมงเย็นวันนี้นะคะร้านยุพินแหวนสตางค์แม่ค้าไม่ทาเล็บมือดำๆแบบนี้เลยนะคะถ้าทาเล็บไม่ใช่ร้านเรานะแจ้งเลยนะคะลูกค้าชื่ออื่นไม่ใช่เบอร์อื่นไม่ใช่นะคะเบอร์ของร้านเราคือ 0988293961 0988293961 เดี๋ยวจะเขียนเบอร์ไว้นะคะเดี๋ยวจะเขียนเบอร์ไว้ที่เวลาไลฟ์เลยลูกค้าจะได้รู้ว่าอันนี้ร้านยุพินแหวนสตางค์นะคะร้านยุพินแหวนสตางค์นะแม่นะ นะคะพบกัน4 โมงเย็นวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอไปเตรียมงานก่อนนะแม่นะ นะแม่นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะจ๊ะ